สวัสดีครับผม วันนี้มากินข้าวกับตำมะละกอครับ ช่วงเช้าๆครับวันนี้กับ ส้มวัว แล้วก็ย่างปิ้งเนื้อหมูครับ เป็นเนื้อหมูที่ เกรดดีนะครับเนื้อหมูบ้านเราที่ แม่ค้าก็อาจจะซื้อตามรถที่มาขายนะครับ แกะใส่รถกระบะมาขายตามบ้าน นี่เนื้อแบบ เป็นหนังเลยนะครับเนื้อแบบมันคล้ายๆเป็นหมูสามชั้นนะครับ หมูสามชั้นขออภัยที่พูดภาคกลางนะครับขออภัยที่ พูดภาษากลาง ครับวันนี้มามาครับมาแซ่บๆกินด้วยกันมาส้มตำ เผ็ดๆเนี่ยตั้งใจตำเอง วันนี้ อันนี้เดี๋ยวขอ ขอใช้กัดแล้วกันนะ อืม อืม บางคนอาจชอบใช้มือ ใช้มือฉีกกินกินแซ่บกว่ากัน ยอดปลากระเสียดครับ เก็บอยู่ข้างบ้านดกมากเลย ช่วงหน้าฝนเนี่ย เกิดเต็มเลย มีแต่ยอดอ่อนๆ ส้มวัวครับ <coughs> ส้มวัวเจ้านี้ ก็ทำแซ่บอ่ะ อืม กัดกินครั้งเดียวหอมเลยจัดเลย วันนี้ไม่รู้ว่าจะกินอะไรครับวันนี้ เพราะว่า คนนี้ขาดไม่ได้คนอีสานขาดตำมะละกอไม่ได้ ส่วนมากก็กินส้มตำส่วนใหญ่ คนอีสานส้มตำส้มตำลาบก้อยซอยจุ อยากจะให้คนภาคกลางฟังรู้เรื่องด้วย <laughs> ก็เลยพูดภาษากลาง ขอมาก็ เราก็จัดให้ครับ ข้างบ้าน ยอดผักเกษตรดกเต็มต้นเลย เกิดเยอะ คนอื่นก็ไม่เด็ดไปกินนะท่านผู้ชม ขี่รถผ่านไปผ่านมาก็เห็นอยู่เกิดอยู่ข้างรั้วกำแพง มีแต่ผมเด็ดกิน <laughs> เกิดอยู่ข้างบ้านผมอยู่ทุ่งนาเนี่ย เสียดายแต่เงินสี่พันครับ โอนเงินไปซื้อ ของเขา <coughs> ซื้อของในอินเทอร์เน็ตแล้วเขาไม่ส่งของมาให้ <laughs> ผมเสียเงินไปตั้งสี่พัน <laughs> เนี่ยกว่าจะเก็บเงินได้ ทุกวันนี้รอตั้งเกือบสิบวันแล้วยังไม่ส่งของมาให้ผมเลย มันบล็อกเฟซผมไว้ด้วยมันทิ้ง บล็อกเฟซผมไปเลย เข้าส่งข้อความหาไม่ได้เลย เป็นคนที่ขายของให้ผม หมดกำลังใจ คนทุกวันนี้ก็เยอะถมเถครับ มิจฉาชีพ ไม่น่าทำอย่างนี้ได้ขนาดนี้เลย ส่วนมากมิจฉาชีพก็จะใช้โอนเข้า True Wallet เยอะครับ เข้าบัญชีกลาง True Wallet มันโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ e-wallet ก็ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับคนที่ สั่งของในอินเทอร์เน็ต <coughs> ตกเป็นข่าวกันก็เยอะ อย่างผมก็ตกเป็นเป็นเหยื่อคนหนึ่ง <laughs> เสียเงินไป ห้าหกวันเจ็ดแปดวันที่ผ่านมาสี่พัน โอนให้มัน มันไม่ยอมใช้เก็บเงินปลายทาง แต่ผมยอมรับว่าผมก็โง่เหมือนกัน <laughs> ผมไปโอนให้มันก่อน คนขายเขาก็อยากได้เงินก่อนเหมือนกัน แต่คนซื้อก็อยากได้ของ อยากได้ของอยากแบบแบบเก็บเงินปลายทางเหมือนกัน แต่ว่าคนคนขายเนี่ยไม่ยอมครับ ไม่ยอมให้เก็บเงินปลายทาง มีแต่โอนก่อนอย่างเดียว โอ้โห ไม่รู้ว่าคิดไปคิดมาคนขายได้เปรียบหรือว่าคนซื้อได้เปรียบกันเนี่ย ผมว่าคนขายน่าจะได้เปรียบนะ เพราะว่าโอนเงินให้เขาก่อน เงินสี่พันก็ไม่น้อยครับ ซื้อกินอะไรได้หลาย ว่าจะได้ไปเที่ยวเล่นหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์ไปนั่งชมวิวเล่นกินข้าวนั่น สบายๆพักผ่อน เอาไปมาเสียก ไม่ได้พักผ่อนเลย หันหวนมา ทำงานหาเงินต่อ ว่าได้เงินจากรายได้มาแล้ว ก็ทำยอดรายได้ใน YouTube นี่แหละครับก็แต่มันพลาดไป เสียเงินไปหมด ขออภัยนะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าวิวด้านหลังอาจจะมืดหน่อย นะครับ มันไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นวิวทิวทัศน์เท่าไหร่ ส่วนมาก อันก็จะชอบถ่ายแบบว่า อยู่ในบ้านนะสะดวกสบายเกียจค้านยก โต๊ะตั้งไปตั้งถ่ายข้างนอกนะครับมันเลย ก็เลยเนี่ย ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ข้างนอกก็มันก็ไม่น่าถ่ายท่านผู้ชม ต้นไม้หญ้ารกรุงรังเกิดเต็มไปหมด เมื่อช่วงที่ผ่านมาผมก็ถางออกแล้วให้เขาตัดออกแล้ว ตัดแล้วฝนตกมาก็เกิดอีกเหมือนเดิม พวกต้นหญ้าต้นอะไร มันก็ดูไม่สวยงามทีนี้ ของตัวผมเองก็เลยไม่อยากถ่ายข้างนอกให้ดูนะครับ แต่ก็ถ่ายอยู่ในบ้านมันก็อาจจะ ดูอาจจะ อึดอัดนิดนึง เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละ หญ้ามันเกิดเยอะ แล้วคนเขาต้นผักบุ้งก็เกิดเยอะครับ ช่วงหน้าฝน ยอดผักบุ้งตามทุ่งนาเยอะมากเลย ผมก็เก็บมาผัดกินอยู่ กินจนจะเบื่อเขาไม่หิวก็ไม่เก็บมา เราก็ตัดหญ้าให้วัวเขาตัดเอาผักบุ้งไปให้วัว ผักบุ้งเกิดเต็มเลยครับพ่อพี่น้อง แถวนาผมนะครับ เยอะ หมดเกลี้ยง ปิ้งย่างเนื้อหมู กับ ส้มวัวส้มวัวก็ซื้อมาแค่ก้อนเดียวครับ มันเหลือก้อนเดียวพอดีพ่อพี่น้อง เหลือก้อนเดียว แต่ก่อนนี่แม่ค้ามาขายหลายก้อนอยู่แต่ส้มวัวผมดูเหลือแค่ก้อนเดียวผมก็เลยซื้อมา <laughs> นอกเหนือจากนั้นก็จะมีส้มปลา ที่เขาทำเป็นก้อนแบบนี้แหละเหมือนส้มวัวแหละห่อใส่ใบตองแต่ผมไม่อยากกิน ไม่ชอบส้มปลาชอบส้มส้มส้มวัว ส้มเนื้อวัวนี่ ส้มตำผมตำเองนะครับ ไปตำอยู่ร้านป้าที่เขาขาย ญาติพี่น้องกันนี่แหละเขาเปิดร้านขายส้มตำ แต่เขาก็ดีอ่ะ เขาตำคือเขาก็ไม่เก็บเงินนะก็เป็นหลานเขา อยากจะกินก็ตำได้ ส้มตำแค่นี้เขาไม่คิดเงินแต่ถ้าซื้อปิ้งย่างเนื้อหมูซื้ออะไรปิ้งไก่ถึงจะเสียเงินครับ ก็ ของก็ของเล็กน้อยก็ให้กันได้ คิดว่าเป็น หลานเป็นเหลนเขาเป็นลูกเป็นหลานเขาก็ไม่แพงครับส้มตำเขาให้ตำฟรีได้ ว่าผมก็เป็นหลานเขาจริงๆร้าน ป้าเขาเปิด ป้าผมนี่แหละเปิด ครับ ก็อร่อยมากครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ครับ ยังไงก็ ถ้าไม่มีสาระอะไรเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มีแต่รีวิวกับเกี่ยวกับการกินอาหารส่วนใหญ่ <laughs> ไงก็ เก็บไว้แค่นี้ครับ คลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้แหละนะครับ เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวยาวๆลาไปแล้วครับ สวัสดีครับผม